อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทะมยังปุตตัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับขอนิมนต์กราบพร้อมๆกันนะครับพระสงฆ์นะ กราบ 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 ขอเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลายกราบพร้อมๆกันสามครั้งนะ กราบหนึ่ง
นามของเสียงยาวนะและแปลด้วยนะเป็นประเพณีของพวกเรา
ขัดสมาธิเลยว่านั่งขัดสมาธิจะได้สะดวก นั่งขัดสมาธิจะได้นั่งสบายสบายเพราะนั่งแบบสบายสบาย อันนี้ข้อมูล
ลำดับต่อไปใครขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่อุบาสกอุบาสิกา ผู้ยังลึกในธรรมกล่าวคำอาราธนา เป็นทำนองสารพันยะพร้อมๆกันพร้อมทั้งคำแปลด้วยครับ พรหมา จาโล กัง ทิปติ สหัมปติ กัต อัญชลีอัน ทิวรัง อายาจัตถาน สันติทสันตา ปราชัก คาชาติการ เทเส ตุธรรมัง อนุกรรม ปิมังไปช่าง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรม ในพรหมาน ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัต นามัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเริศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราด สุธมาศอันรู้จริง โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แต่ปวงชนบรรดามี อยู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเทิน ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญัสสะอุจโยสุโขปุญญัสสะอุจโย ติ บัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญกถา เพื่อเพิ่มพูนศรัทธา เสริมสร้างปัญญาบารมี อนุโมทนา ในการ ปฏิบัติธรรม เข้าอยู่ปริยวาสกรรมสำหรับพระสงฆ์ เนื่องในเทศกาล ปฏิบัติธรรม เข้าอยู่ปริวาสกรรมประจำปี ของวัดสันติวนาราม พุทธอุทยาน บ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี โดยมี พระเดชพระคุณท่านพระครู พิสารธรรมภานี เป็นประธานสงฆ์ และเป็นเจ้าวาด วัดสันติวนาราม แห่งนี้ สถานที่นี้นั้น ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์ เผยแพร่ชีวิตประเสริฐ ของ ศูนย์ในภาคตะวันออก เฉียงเหนือนี้ด้วย ความเป็น ชีวิตที่ประเสริฐนั้น ก็คือชีวิตที่อยู่ ด้วยคุณธรรมซึ่งเป็นหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา เจ้าภาพในการ จัดปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกๆปีตลอดมานั้น ก็คือ วัดสันติวนาราม พระเดชพระคุณ ท่านพระครูพิสารธรรมภานีได้จัดมาเป็นประจำ ท่านบอกว่า ปีนี้จัดเป็นถึงปีที่สามสิบห้า โดยท่านมาอยู่ที่วัดสันติวนารามนี้สิบห้าปีแล้ว แสดงว่า พระเดชพระคุณนั้นได้จัด ปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดป่าเลไล เสียยี่สิบปี และมาปัดและมาจัดปฏิบัติธรรม ที่วัดสันติวนารามนี้อีกสิบห้าปีจึงรวม แล้วเป็นสิบห้าปีด้วยกัน การจัดปฏิบัติธรรม เข้าปริวาสกรรมนั้น เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริม การปฏิบัติธรรม มีความเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย เป็นการช่วย แก้ไข การฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เป็นทางสร้างสติปัญญา ให้เกิด บริบูรณ์ และเป็นการ พัฒนาบ้านเมือง การเป็นทหารเป็นตำรวจเพื่อรักษาบ้านเมืองให้เกิดความสงบสุข แม้ประเทศชาติของเราที่เป็นเอกราชอยู่ถึงปัจจุบันนี้ได้ ก็เพราะอาศัยการเสียสละของบุรพมหากษัตริยาธิราช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ หรือการเสียสละของวีรชนของชาติที่ได้ช่วยพลีชีวิตและเลือดเนื้อรักษาไว้นั่นเอง จนกระทั่งถึงพระพุทธศาสนาของเรา ที่แพร่หลายเจริญรุ่งเรืองมายังประเทศไทยเราได้ ก็เพราะอาศัยการเสียสละ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ ออกบวชเพื่อแสวงหาโลกโมกขธรรม ได้ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ถึงห้าปีเอาหกปี จนกระทั่งได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกในโลกแล้วจึงได้ จึงได้ แผ่ขยาย พระพุทธศาสนาของพระองค์ ให้เจริญแพร่หลายมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง พระศาสนาของเราที่มีมาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะอาศัยการเสียสละ ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดานั่นเอง นี่แหละทานมีคุณูปการคุณมากมายมหาศาลดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นบุญญกิริยาวัตถุ หรือเป็นคุณธรรมที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้คนเรานั้นได้ประกอบคุณงามดามความดีไว้เป็นประการต้น เราเรียกว่าทานามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน และทานนั่นเองเป็นเสมือนหนึ่งสายใหญ่ ที่ร้อยรัดมัดใจของคนเราให้อยู่ร่วมกันโดยสันติสุข ถ้าไม่มีการให้กันแล้ว โลกของเรานี้มันก็ไม่น่าอยู่ถ้าว่าเราให้กันแล้ว อะไรอะไรก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องไปหมด นะคุณธรรมของทานมีมหามากมายมหาศาลดังนี้ ประการที่สองคือศีล ได้แก่การรักษา กิริยามารยาทให้เรียบร้อย ได้แก่การสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยมิให้นักปราชญ์ได้ช่องเพิกจักรา หรือด้วยเห็นว่าเป็นกิริยาที่ไม่สมควร ก็ตั้งใจสงวนระวังรักษาไว้โดยเคารพ ถึงแม้ขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีๆก็ควรรักษาไว้เช่นเดียวกัน ศีลนั้นเมื่อรักษาไว้ได้จนยั่งยืนเป็นปกติมารยาทแล้ว ก็ทำให้การประพฤติธรรมประเภทอื่นๆยั่งยืนไม่แปรผัน เพราะศีลนั้นเป็นรองรับเป็นส่วนที่รองรับคุณธรรมที่สูงขึ้นไป เรามีศีลแล้วจะเจริญสมาธิก็จิตก็เป็นสมาธิได้ง่ายๆเมื่อมีสมาธิแล้วเจริญวิปัสสนาวิปัสสนาก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นศีลนั้นจึงเป็นฐานรองรับสมาธิด้วย วิปัสสนาด้วย เนี่ยสำหรับรองรับคุณธรรมที่สูงๆดังนี้ จัดว่าเป็นเครื่องประดับภายในอย่างประเสริฐ ไม่มีเครื่องประดับอะไรในโลกนี้ ที่จะสวยงามเหมือนกับศีล เพราะว่าเครื่องประดับอื่นๆนั้น ถ้าหากว่าไม่ใช่ศีลแล้วเราไปประดับ ผิดกาลผิดเวลาผิดเพศผิดวัยแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ง่ายๆเช่นถ้าเป็นผู้ชายแต่งตัวมากๆเขาก็หาว่าเป็นกระเทย หรือว่า ญาติโยมที่อายุมากๆเกินไปเราแต่งตัวมาก คนทั่วๆไปเขาก็จะตำหนิตีเตียนหาว่าไม่เจียมบอดี้มั้ง ถ้าเป็น เด็กอายุน้อยเกินไปเราแต่งตัวมากเขาก็จะหาว่าแก่แดด เนี่ยมันเป็น เมื่อเราแต่งตัวไปแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายถ้าเราแต่งตัวผิดเพศผิดวัยผิดกาลผิดเวลาและเสียหาย แต่ศีลนั้นดีหมด เด็กมีศีลก็น่ารัก ผู้ใหญ่มีศีลก็เป็นที่น่าเคารพนับถือดีไปหมดสวยงามไปหมด เพราะฉะนั้นจึงจัดเป็นเครื่องประดับภายในอย่างประเสริฐ ก็ให้เกิดความนิยมแก่สมาคมทุกๆชั้นเป็นมิ่งขวัญสำหรับผู้รักษา ทำให้งามสง่าไม่เลือกกาลสมัย ตามในที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรับรองศีลไว้ว่า สีลังยาวชราสาธุศีลให้สำเร็จประโยชน์ได้ จนตราบเท่าคนเราแก่ชรา และยังแสดงอานิสงส์ของศีล คือเวลาเรารับศีลจะเป็นศีลห้าศีลอะไรก็ตาม พระท่านจะสรุปศีลว่าสีเลนะสุคติยันติ จะไปสู่สุคติที่ดีงามได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะมีโภคสมบัติสมบัติบริบูรณ์ได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพุติงยันติจะไปสู่สวรรค์นิพพานนิพพานได้ก็เพราะศีลอีกเหมือนกัน นี่แสดงว่า เป็น คุณธรรมที่ให้ผลจนกระทั่งคนเรานั้นได้ถึงแก่ความตาย ศีลมีคุณานิสงส์มากมายมหาศาลดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสว่าเป็นคุณธรรม ที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้คนเราได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดีไว้เป็นประการที่สอง เรียกว่าศีลใหม่ บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ประการที่สามคือภาวนาใหม่ บุญสำเร็จที่เกิดจากการเจริญภาวนา ภาวนานี้มีอยู่สองอย่างด้วยกันเป็นสมถภาวนาอย่างหนึ่ง กับวิปัสสนาภาวนาอย่างหนึ่ง สมถภาวนานั้นเป็นการ ฝึกหัดอบรมจิตใจของเรา ที่คิด ไปในที่ต่างๆนานาเพราะใจเรานั้นบางทีเรานั่งอยู่ที่นี่คิดอะไรต่ออะไรไปไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ใจของเรานั้น มันกวัดแกว่งแล้วก็เตลิดไปใน ที่ต่างๆทั่วๆไป การที่ฝึกหัด อบรมใจของเราที่คิดฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆนั้น ให้จับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้จิตใจของเรานั้นจับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งสี่สิบอย่างด้วยกัน มีกสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบ อาหาเรปฏิกูลสัญญาอย่างหนึ่ง จตุธาตุอวัฏฐานหนึ่งพรหมวิหารสี่และสสมัญญา อารูปพรหมอีกสี่ รวมทั้งหมดเป็นสี่สิบประการด้วยกัน การที่นำเอาจิตใจของเราเนี่ยไปผูกพันอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น จนกระทั่งจิตใจของเรานั้นสงบเช่น ภาวนาถึงพุทธคุณคือเอาใจของเราในไปผูกอยู่กับพุทธคุณว่าพุทโธพุทโธพุทโธเราภาวนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตใจของเราสงบ หรือภาวนาว่าธัมโมธัมโมหรือภาวนาว่าสังโฆสังโฆ ระลึกถึงพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ จนกระทั่งจิตใจของเราสงบ เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ ด้วย สมาธิด้วยสมถภาวนาก็ดี หรือการพิจารณาถึงขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือพิจารณาใน สติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรม เอา สิ่งเหล่านั้นแต่ละอย่างละอย่างนั้นมานั่งพินิจพิจารณา รู้ในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน คือในขณะที่เราทำอะไรอยู่ทุกๆตลอดเวลาทุกๆอิริยาบถทุกๆอาการในขณะที่จิตเป็นปัจจุบันนั้นเรารู้อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา คือพิจารณาถึงขันธ์ห้านั้นไป หรือสติปัฏฐานสี่นั้นโดยเอา ใจของเรานั้นเอาสติของเรานั้นไปผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านั้นทุกๆเวลาทุกๆขณะจิตทุกๆสิ่งทุกๆเวลาที่เป็นปัจจุบันคือปัจจุบันเราทำอะไรก็รู้อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ เรียกว่า ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบ เกิดความผ่องใส คือเป็นการพิจารณาแล้วรู้ด้วยปัญญาญาณ จนกระทั่งสามารถทำความโลภโกรธหลงให้เบาบางลงไป อย่างนี้จนกระทั่ง สำเร็จ เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีอะไรเนี่ยเป็นคุณธรรมที่สูงขึ้นไป จิตที่เรา อบรมบ่มนิสัยอยู่ในขันธ์ห้าหรือในสติปัฏฐานสี่เหล่านั้น จนกระทั่งรู้ยิ่งเห็นจริงดังนี้เรียกว่าวิปัสสนาภาวนาอีกอย่างหนึ่ง จิตที่สำเร็จด้วยสมถภาวนาก็ดีวิปัสสนาภาวนาก็ดี เป็นจิตที่ผ่องใส เป็นจิตที่ควรแก่การงาน คือจะทำกิจการอะไรๆก็ตามถ้าจิตของเรานั้น อยู่ในสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาแล้ว กิจการเหล่านั้นก็จะสำเร็จได้สมประสงค์ เพราะผู้ที่มีจิต เป็นสมถภาวนาก็ดีวิปัสสนาภาวนาก็ดีก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท คนเรานั้นถ้าเราไม่ประมาทแล้ว อะไรอะไรก็ดีไปหมดเพราะว่า ความไม่ประมาทนั่นเอง ทำให้เป็นผู้ที่มีสติ เมื่อเรามีสติแล้วอะไรบ้างที่สำเร็จได้ มีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งนั้นสำเร็จได้ด้วยสติทั้งนั้นเลย แม้กระทั่งความเป็นพระอรหันต์ก็สำเร็จได้ด้วยสตินั่นเองถ้าปราศจากสติแล้วไม่สำเร็จ จะต้องเป็นผู้ที่มีสติผู้ที่มีสตินั้นก็คือผู้ที่ รู้ถึงความเป็นจริง รู้ในจิตที่เป็นปัจจุบันนั่นเอง ก็คือเป็นผู้ที่มีจิตใจผ่องใส ด้วยสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนานั่นเอง เพราะภาวนาเป็นมีคุณานิสงส์มหาศาลดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราจึงตรัสว่า เป็นคุณธรรมที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้คนเรานั้นได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดี เรียกว่าภาวนามัยบุตรสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ทานศีลและภาวนาทั้งสามประการนั้น เป็นคุณธรรมที่สูงส่งเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญยิ่งในทางพระศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ก็สำเร็จได้ด้วยทานศีลภาวนานั่นเอง แม้กระทั่งธรรมชั้นต่ำจนกระทั่งถึงธรรมชั้นสูงจะสำเร็จได้ก็ด้วยสิ่งทั้งสามประการนี้เอง เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งสามประการนั้นจึงจัดเป็นบุญ เป็นบุญเป็นกุศล การที่เราได้มีโอกาสสร้างสมอบรมในบุญกุศลทั้งสามประการคือทานศีลภาวนานั้น เมื่อเราอบรมไว้มากเท่าไหร่ จิตใจของเราหรือความสุขก็จะเกิดขึ้นแก่เรามากเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัส เป็น คาถาที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทนี้ว่า สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุข การที่วัดสันติวนารามโดยท่าน พระครูพิสารธรรมภานี ที่พระเดชพระคุณได้จัดการปฏิบัติธรรมอยู่ปริวัสกรรมณวัดสันติวนารามแห่งนี้ ก็เท่ากับว่าพระเดชพระคุณนั้นได้เป็นผู้ที่ มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลเท่ากับเป็นการเปิดธนาคารบุญเอาไว้เพื่อรองรับบุญของญาติโยมนั่นเอง เป็นการสร้างบ่อแห่งความสุขให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยมทุกๆคน ทุกๆปีท่านก็จะจัดเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างนี้ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นบ้านเชียงนั้น นอกจากจะเป็นมรดกโลกในทางวัตถุแล้ว ต่อไปข้างหน้า วัด